บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา
วันนี้ดิฉันได้ เขียนโครงการนะคะขออนุมัติเงินเกี่ยวกับเงินอุดหนุนที่มาพัฒนาฝีมือ แล้วก็จะทำอาชีพเสริมให้แก่กลุ่มสตรีในตำบลเขาบางแกรกนะคะ คือการ หัดทำนะคะโครงการตะกร้าหวายเทียมนะคะ ที่ตำบลเขาบางแกรกหมู่หนึ่งค่ะ โดยมีสตรีร่วมโครงการ เจ็ดหมู่นะคะหมู่ละห้าห้าท่าน นะคะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก พัฒนาชุมชนอำเภอหนองฉ่ำ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะคะผู้มีความสนใจให้มาร่วมแล้วก็ได้ทำก็คือเป็นรูปแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะนำโครงการดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้เรียนรู้และฝึกอบรมกัน ซึ่งปีนี้นะคะการทำตะกร้าหวายเทียมเนี่ยก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours.
จากเมื่อต้นคลิปนะคะที่ผู้ใหญ่ละเมียดได้บอกแล้วว่าโครงการนี้คือการพัฒนาบทบาทสตรี การส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาบางแก่ของเรานะคะ ในครั้งนี้ก็เป็นการสานตะกร้าหวายเทียม โดยมี ท่านผู้เชี่ยวชาญมาเป็นอาจารย์ในการสอนอธิบายทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเขาก็จะสอนเราทำให้เราดูทุกครั้งไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ หนูในฐานะเยาวชนที่ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ เลยออกมาหาประสบการณ์ในการสานตะกร้าร่วมกับคุณลุงคุณป้าคุณน้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ใจดีกับหนูช่วยสอนจนสามารถทำตะกร้าใบนี้ได้สำเร็จค่ะ แล้วหนูยังได้เรียนรู้ถึงวิธีการดูแบบลายตะกร้า การแกะแบบจากต้นฉบับ การค้นหารูปแบบลายตะกร้าหวายเทียมที่มีลวดลายเยอะมากๆหลายอย่าง แล้วก็การดูรูปแบบใน Google เราก็ไม่รู้วิธีทำมาก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆแกะแบบเป็นแบบนี้นะคะ จากลายที่หนูได้ออกแบบไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเรานำมาสานเป็นตะกร้าหวายเทียมแล้วก็จะมีลักษณะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นตะกร้าใบแรกที่หนูได้ออกแบบและได้ทำไว้นะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็นของผู้ใหญ่ละเมียดหรือว่าป้าเมียดผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเขาบางแก่ของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปหนูจะขอวิเคราะห์ลายที่หนูได้ออกแบบไว้ให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ หนูได้ออกแบบลายตะกร้าไว้เป็นสองชั้นนะคะ ชั้นบนจะออกแบบเป็นลายไทย ส่วนชั้นล่างจะออกแบบเป็นลายขอนะคะ ในส่วนของชั้นบน เมื่อดูจากลายไทย ถ้าดูแค่ช่วงเดียวจะมีลักษณะคล้ายกับตัว G ในภาษาอังกฤษนะคะ ขอให้ตัว G ตัวนี้แทนคำว่า Glory ที่หมายถึงเกียรติยศหรือความรุ่งโรจน์นะคะ ส่วนตัว S ด้านล่าง ซึ่งเป็นลายขอที่มีลักษณะคล้ายกับตัว S นี่นะคะ ก็ขอให้ตัว S ตัวนี้แทนคำว่า seed ที่หมายถึงเมล็ดพันธุ์ แล้วหนูก็จะขอตั้งชื่อลายที่หนูได้ออกแบบว่าเป็นลายเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งโรจน์ เมื่อพูดมาถึงขั้นนี้แล้วก็ขอเชื่อมโยงไปถึงจากการที่หนูได้สังเกตการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาบางแก่ของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกร ดังนั้นคำว่าเมล็ดพันธุ์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งโรจน์ หนูจึงขอตั้งชื่อตะกร้าใบนี้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งโรจน์ ตัวแทนของการประกอบอาชีพที่มั่นคงค่ะ